มานี่เลย เธอนี่มันเห็นแก่ตัวเหมือนแม่เธอไม่มีผิดเลยนะ ไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน เป็นเอดแล้วก็ไม่ยอมบอก ดาว เธอกลับบ้านไปเก็บของแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
อาภาคจ้ะ ไม่ว่าใครจะส่งข้อความอะไรมาเขาใส่ร้ายดาวจ้ะ
เจ้าคินมันเพิ่งโทรมาบอกฉันเมื่อกี้นี่เอง ว่าเธอติดเอดจากน้าสาว
น้าสาว
ใช่ น้าสาวเธอ น้าดาหวันไงเป็นเอด
กรุณาให้เกียรติน้าดาหวันด้วยจ้ะ ถึงน้าจะจนแต่น้าก็มีศักดิ์ศรี อย่ามาพูดให้ร้ายน้าดาหวันแบบนี้นะจ๊ะ
แสงล่ากับพีมเจอยาต้านโรคเอดของน้าดาหวัน แล้วตอนนี้แสงล่าก็บุกไปเอาเรื่องน้าดาหวันของเธอที่กำแพงเพชรแล้ว
น้าดาหวัน
ให้เลิก
สักวันหนึ่งดาวก็ต้องรู้อยู่ดี อยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนบอก
เรื่องน้าดาหวันละจ๊ะ
ดาวจำตอนที่น้าดาหวันจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่กรุงเทพได้ไหม
จ้ะ แต่ว่าน้าได้มาท้องซะก่อน ก็เลยต้องเปลี่ยนใจกลับกำแพงเพชร
ความจริง น้าดาหวันเขาไม่ได้ท้อง ตอนนี้ ดาว รู้เหตุผลแล้วนะ
น้าดาหวัน ต้องล้มเลิกความฝันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชากังเราที่กรุงเทพ เพราะว่าน้าเป็นเอดส์ หวัน
ได้โปรดเธอท้องฟ้าให้คอยแกล้งได้ไหม Ch7HD TV เพื่อคุณ